เฮ้ยมาทางซ้าย ทางซ้ายของกล้องวงจรปิด ตัวอะไรอะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เด็กๆเห็นแล้วแล้วก็วิ่งหนีเฮ้ย
อืม อืม
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ย พี่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหนเนี่ยนัดกันไว้ที่นี่แล้วแท้ๆยังไม่มาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ย
ไอ้รถคันใหม่นี่ก็โอ้โห
โอ้ย
ขับยากจอดยากจริงๆโอ้ใช่ไหมล่ะนี่
โคตรเท่เลยพี่กุ๊ก นั่งข้างได้ด้วย
ใช่ถอยมาให้แพนด้านั่งโดยเฉพาะเลยนะ
อืม โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแต่มาทำไมที่นี่อ่ะ
วันนี้นะคะพี่โอกุกนัดทุกคนมาเพื่อที่เราจะมาพิสูจน์ตุ๊กตาผีสิง
มีด้วยเหรอ
ตุ๊กตาผีสิงในชีวิตจริงเพราะมีเด็กคนนึงอ่ะเขาอ่ะไปซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่งมา
อืม อืม
เขาบอกว่าเป็นตุ๊กตาที่แบบหน้าตาเหมือนจะน่ารักนะ
อืม
แต่แววตาก็เหมือนจะน่ากลัว
อืม
และที่หัวมันส้มๆอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ถือมีด
เฮ้ย
นั่นแหละ พี่กุ๊กกุ๊กก็เลยรู้สึกคุ้นๆตุ๊กตาตัวนี้มากเลยอ่ะเราอ่ะก็เลยจะมาพิสูจน์กันและเขาบอกว่า
อืม
วันพระอ่ะ
อืม
มันอ่ะจะวิ่งไล่หลอกหลอนวิ่งไล่แทงผู้คน
ที่ไหนอะพี่กุ๊ก
ที่นี่แหละ
เฮ้ย แล้วเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านไปเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งผ่านไปเมื่อ 2-3 วันก่อนเองอ่ะ
เฮ้ย
เขาบอกว่า เริ่มจากตรงนี้นะคะ
อืม
เด็กๆอ่ะบอกว่าวันนั้นน่ะได้เข้ามาเล่นที่นี่เลย
เออ นี่มัน
เครื่องเล่นร้าง
เออดูดิ คนไม่ใช่จะมีสักคนนะพี่กุ๊ก
ใช่เป็นเครื่องเล่นร้างที่นี่นะคะที่เด็กๆบอกว่า เจอผีอ่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะพิสูจน์ยังไงดีล่ะ
น่าสิเอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าแถวเนี้ย
เฮ้ยงั้นเราอ่ะก็แฮกกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูภาพ
เออ เออ
เมื่อวันที่เกิดเหตุการณ์
ใช่
เฮ้ยทุกคนคิดว่าไอ้ผีตุ๊กตาที่เขาพูดถึงอ่ะคืออะไร
อืม
ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะโอเคงั้นเราอ่ะมาเริ่มแฮกกล้องวงจรปิดกันเลย
อืม เออ
โอเค
ได้ข้อมูลมาแล้วใช่ไหม
ได้ข้อมูลมาแล้ว เริ่มกันเลย อันนี้เป็นภาพจริงนะคะ
เออ
นี่เป็นภาพที่เด็กๆกำลังวิ่งเข้ามาเล่นตรงนี้เลย
อืม
ตรงสนามเด็กเล่น
อืม
โอเคแล้วยังไงต่อ มีเด็กๆกี่คนอ่ะ1 2 3 4มีเด็กทั้งหมด4คน
อืม อืม
โอเคแล้วยังไงต่อ กำลังเล่นเครื่องเล่นกันแบบปกตินี่ไง
อืม
เด็กๆที่เล่าให้เราฟังอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่คะ เนี่ย
อืม
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
แต่เครื่องเล่นที่นี่เนี่ย มันร้างก็จริงแต่มันก็ดูใหม่เนาะ
อืม
มันไม่ได้ดูเก่าเลยสักนิดนะ
เอ้า ก็ล้างไงพี่กุ๊กล้างก็ต้องสะอาดดิ
เฮ้ย ทุกคนตอนนี้นะเด็กๆกำลังเล่นเครื่องเล่นจับจองเครื่องเล่นคนละอัน
อืม
โดยที่ยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องที่สยองขวัญเกิดขึ้น
อุ้ย
มาดูกันต่อ เฮ้ยมาทางซ้าย ทางซ้ายของกล้องวงจรปิด ตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันเหมือนหัวล้อด้วยอ่ะแล้วมันก็ถืออย่างเงี้ย หัวสีส้ม
อืม
เหมือนตุ๊กตา
อืม
มันถือมีดไปแล้ว มันถือไปแล้วเลยยังไง เฮ้ยทุกคนตอนนี้เด็กๆเห็นแล้วแล้วก็วิ่งหนีเฮ้ย
อืม อืม
มันกำลังวิ่งตามมันก็ถือมีดแบบเนี้ย
อืม
เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอตัวเนี้ยมันเป็นเหมือน คุ้นๆมากเลยอะว่ามันชื่ออะไรอะแต่นึกก็นึกไม่ออกอะ เฮ้ยถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมากเลยเราอะต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปให้ได้วิ่งออกมาสิวิ่งออกมาวิ่งตอนนี้ทุกคนกำลังวิ่งวนวิ่งวนกันอยู่อะไม่มีใครวิ่งออกมา เฮ้ยแต่มันเป็น เหมือนตุ๊กตาที่มันไม่ได้วิ่งเร็วมากเลยนะคะ
อืม
มันเหมือนตุ๊กตาที่ มีชีวิตแต่เชื่องช้า
อืม
เฮ้ย มันจับน้องคนหนึ่งลงไป
อืม
แล้วก็ทำร้าย เฮ้ยทุกคนวิ่งออกมาหนีกันมาแล้วเฮ้ยทำยังไงดีแล้วน้องคนนี้ทำยังไงดีอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยหลังจากที่มันทำร้ายน้องคนหนึ่งเสร็จแล้วมันก็วิ่งตัดไป
อืม
วิ่งตัดกล้องไป
อืม
จากตรงนี้แล้วก็วิ่งออกไป
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะจุดที่น้องคนนั้นโดนทำร้ายอยู่ตรงนี้มาดู
ไปดูสิ
นี่มันเป็นจุดจริงตรงนี้ทุกคน
เฮ้ย มีกอง มีน้ำนี่
กองน้ำเหรอ
เหมือนเขามาล้างอะไรหรือเปล่าพี่กุ๊กล้างเลือดหรือเปล่า
จริงเหรอ
เออ
นี่เดี๋ยวนะ เฮ้ยน่ากลัวเกินไปอะ
อืม
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราอะแฮกกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งดีกว่าทุกคนเพื่อที่จะได้รู้ว่าอีกมุมหนึ่งอะมีอะไรจากที่วิ่งตัดไปเมื่อกี้
ใช่ เออ
ไปทางนู้นนะ
A few moments later.
โอเคเรียบร้อยโอเคทุกคนเรามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
อืม
เฮ้ยมันวิ่งออกมาทางนี้กัน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันผลักเด็กผู้หญิงล้ม
อืม
แล้ว อย่าบอกนะว่ามันจะทำร้ายน้องผู้หญิงคนนี้ เฮ้ยทุกคน มันผลักน้องผู้หญิงเสื้อสีฟ้าล้มเหรอ
อืม
แล้ว ไอ้ตุ๊กตาหัวสีส้มที่มันถือมีดอะ
นั่นสิ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะมาดูต่อ มีเด็กสองคนนั้นช่วยเราแล้ว เห็นไหมความสามัคคีอะทำให้รอดพ้นแล้วเดี๋ยวก็วิ่งไปทางนู้นกัน
ใช่ อืม อืม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทางนู้น มันเป็น
สุสานเก่าดิพี่กุ๊ก
<gasps> นั่นมันสุสานจริงด้วยสุสานเก่า
อืม
แต่ดีนะอาจจะไปหาที่หลบได้อะเนาะ
นั่นสิ เอ๊ะเหมือนมีใครมองเราอยู่แถวไหนหรือเปล่าพี่กุ๊ก
มองก็นั่นไงเลย
อืม
<gasps> อะไรอยู่หลังเสาอะ นั่นมัน ตุ๊กตาผีสิงชักกี้
เฮ้ยประวัติเป็นยังไงอะพี่กุ๊ก
ตุ๊กตาผีสิงชักกี้เหรอ
อืม เฮ้ย มันหายไปแล้วพี่กุ๊ก
คือมันหายไปแล้วเราก็ขอหายไปบ้างแล้วกัน
15 minutes later.
จะเป็นลมจะเป็นลมจะเป็นลม
เฮ้ย ได้เรื่องไงบ้างพี่กุ๊ก
เฮ้ยทุกคนพี่อูนะคะไป research ข้อมูลจากอากู Google เรียบร้อยแล้ว
เออ
เขาบอกว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันคือตุ๊กตาผีสิงชักกี้
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเราอาจจะมาเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆนะเขาบอกว่าเป็นตำนานแค้นฝังหุ่นของตุ๊กตาเด็กผีหน้าโหด
อืม อืม เฮ้ย
เมื่อวิญญาณของฆาตกรโหดเหี้ยมอ่ะ
เฮ้ย
เข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะ
อืม
ตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะก็ไล่ทำร้ายผู้คน
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะแล้วที่เราเห็นอ่ะ มันจะใช่ตุ๊กตาชักกี้ที่เดียวกับในตำนานนี้ไหมคะ
นั่นน่ะสิแล้วมีวิธีกำจัดไหมพี่กุ๊ก
มีกำจัดเหรอ
อืม
ยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องศึกษาให้มากกว่านี้เฮ้ยถ้าทุกคนอ่ะรู้ว่าควรจะทำยังไงอ่ะก็อย่าลืมช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วอยากให้พี่กุ๊กกุ๊กอ่ะไปพิสูจน์
เออ อืม
ตัวอะไรหรือบินโดรนไปหาตัวอะไรอีกอ่ะก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาทางก่อนว่าชักกี้ต้องทำยังไง
อืม ใช่ เออ
search Google ต่อ